สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ มาชมคันนี้ครับ NISSAN SUNNY NEO นะครับ ปี สองพันสาม ตัวนี้โฉมท้ายแตงโมนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยๆ ภาษีไม่ขาดนะครับ เอกสารพร้อมโอน สภาพสีโดยรวมตีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน ถ้าท่านใดสนใจเน้นหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้จัดไปเลยครับ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ ไปชมไปเช็คไปทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์ทรงดีมีชุดแต่งมารอบคันนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ล้อขนาด สิบห้า นะครับ สีสวยแบบนี้นะครับ ถ้าใครเน้นหาไว้ใช้งานลองคำนวณและพิจารณาดูได้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ สำหรับ Neo ตัวนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ภายในจะกว้างมากเลย ลองไปดูรถหรือพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็ได้นะครับโดยรวมรอบคันถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ ช่วงล่าง ระบบไฟ ระบบแอร์เช็คให้สมบูรณ์เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกไปดูรถทดลองขับนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ เดิมๆจากโรงงานมีริ้วรอยนะครับ ก็แจ้งชัดเจน หากท่านต้องการรถไว้ใช้งานนะครับ Nissan Neo ตัวนี้คุ้มมากเลยครับ กระจกพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ถ้าชอบสนใจเน้นไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพรถและเอกสารนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปดูก็ได้เลยครับ คันนี้ก็ตกแต่งลายไม้นะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังก็ตามกาลเวลานะครับ มีริ้วรอยนะครับ ไม่ได้เนียนก็แจ้งมาชัดเจนนะครับ สมาชิกที่สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาไปก่อนเลยนะครับ สอบถามในรายละเอียดเบื้องต้นหรืออะไรที่ขาดหายไปนะครับ ให้เน้นโทรเจรจาได้เลยนะครับ สำหรับผมชี้เป้าไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้สวยและก็น่าใช้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ นี่ครับสวยๆครับ มีชุดแต่งมารอบคันนะครับ หาไว้ใช้งานลองคำนวณหรือเช็คราคาดูก่อนก็ได้ครับ ว่าท่านคุ้มหรือไม่คุ้ม ถูกใจหรือไม่ถูกใจ ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาครับ แต่ด้วยสภาพของ Neo คือดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ และซื้อเข้านี่ปี สองพันสาม ซื้อ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนี่สุดจะคุ้มและสุดจะงามนะครับ กับราคาที่ด้านได้กับออปชั่นที่มีนะครับ เรื่องของการซ่อมบำรุงสามารถเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ใน Neo ขับ ในแฟนเพจแฟนคลับ ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ อะไหล่เยอะดูแลง่ายไม่แพงครับ